มเช็ดเครื่องด้วยนะทำความสะอาดที่เครื่องด้วยนะทำความสะอาดที่หน้าแล้วอย่าลืมทำความสะอาดที่เครื่องนะคะโอเคมาขั้นตอนที่2นะคะเป็นตัวนี้ค่ะตัว Treatment Gel นะคะตัวเทพของเราเลย เหมือนเดิมหยดใส่มือ ทาให้ทั่วหน้า ใคร concern ตรงไหนนะคะก็สามารถที่จะเน้นตรงจุดนั้นได้เป็นพิเศษนะคะใต้ตาร่องแก้ม ตัวนี้ดียังไงเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยี ageLOC ค่ะเทคโนโลยี ageLOC คือการย้อนวัยผิว ตัวอื่นเนาะสำหรับครีมต่อต้านริ้วรอยตัวอื่นมันคือการ ป้องกันและแก้ไข แต่ว่าอันเนี้ยมันเข้าไปที่ส่วนลึกของยีนเราเลยอะคนแก่เพราะยีนเนาะยีนจากหนุ่มสาวเปลี่ยนเป็นยีนแก่อันนี้เข้าไปถึงยีนเราเลยแล้วก็ไปช่วยแก้ไขไอตัวที่มันเสื่อมไปแล้วให้มันกลับมาสดชื่นเปล่งปลั่งแล้วก็เด็กได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหสุดยอด คิดดูสิแล้วถ้าเราทำตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่เราอายุมากอะเราจะเด้งขนาดไหน ใช่ไหม กันโป๊หน่อย คอค่ะ อุ๊ปส์คำถามค่ะว่าทำไมต้องใช้กับเจลของเขาด้วยหรอครีมของตัวนี้ด้วยหรอใช่ค่ะข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของการใช้เจลตัวนี้ก็คือการที่ในตัวเจลมันมีประจุอยู่เห็นไหมตัวสีขาวอันแรกมีประจุลบตัวนี้ก็มีประจุบวกเพราะว่าเราจะใช้กับเครื่องกาวานิกใช่ไหมคะครีมที่มีประจุลบกับประจุบวกมันก็จะช่วยประสานการทำงานกับเครื่องที่ส่งผ่านประจุลบกับประจุบวกเข้าไปในหน้าได้ดีเอาง่ายๆเหมือนเวลาเราไปทำหน้าตามคลินิกอะเราก็จะใช้ครีมของคุณหมอใช่ไหมที่ใช้คู่กับเครื่องของคุณหมอเราจะไม่เอาครีมของเราแบบคุณหมอคะเอาครีมหนูคะแล้วคุณหมอใช้เครื่องคุณหมอได้ไหมประสิทธิภาพมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดครีมตัวนี้เนี่ยแหละค่ะคือข้อดีของมันไม่ใช่ข้อเสียนะการที่ต้องใช้ครีมของเขาเนี่ยแต่การใช้ครีมของเขาเนี่ยคือข้อดีสำหรับการใช้ตัวนี้มากๆเช่นเดิมค่ะเนี่ย NAPCCA Moisture Mist นะคะฉีดได้ทั่วใบหน้า คอด้วย แล้วก็ฉีดใส่มือ มือจะได้เปียก จับเครื่องแบบนี้นะคะกดไปที่เลข2ปึ้ง หลักการทำงานอยู่ที่3นาทีนะคะขั้นตอนสำคัญเหมือนเดิม เริ่มเลยใต้ตา ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นหนักลงเบานะคะขึ้นหนัก ลงเบา อันนี้เอาคร่าวๆก่อนวนให้ทั่วๆก่อนเพื่อไปจับสิ่งสกปรกที่เราจับไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ ออกมาก่อนแล้วเราค่อยมาเริ่มที่แบบเทคนิคในการไถหน้าเรียวแล้วก็ ยกกระชับร่องริ้วรอยกันเนาะ รู้สึกดีอ่ะ เหมือนเวลาไปทำหน้าที่ร้านเลยอ่ะ เหมือนแบบเวลาเราไปทำไอออนโตอย่างนั้นน่ะ มันเราทำได้เองอ่ะ ออยเชื่อในเรื่องของความสม่ำเสมอนะ ความสม่ำเสมอ สำคัญกว่า ถ้าเราทำเนาะ ยังไงเราก็ได้นะ ขึ้นหนักลงเบานะคะ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนัก ฟุบฟุบ คอ คอ ขึ้น ขึ้นไปเลย เงยหน้าแล้วหน้าใหญ่จังเลยอะ <laughs> โอเค มาถึงเทคนิคในการทำหน้าเรียวกันบ้างนะคะ พี่นาสอนไปแล้วนะคะ ให้มาที่แก้มค่ะ แล้วไวเบตมันอย่างนี้ เป็นคนมีแก้มเยอะนะ ก็ยังมีอยู่ พอให้เป็น baby face นะคะ แต่หน้าเราต้องเป็น V shape นะ สั่นสั่นสั่นปุ๊บ มาที่คาง ลากขึ้นค่ะ ค้างไว้ที่กกหู 3 วินาที ลากลงเบา ลากขึ้นหนัก ค้างไว้ที่กกหู 3 นาที เอ้ย 3 วินาที ปุ๊บ จึ๊ก มาอีกข้างหนึ่งบ้าง ไวเบต สลายไขมันที่แก้มกันหน่อย โอเค ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา ปุ๊บ ปัญหาต่อไปร่องแก้มค่ะ ดันขึ้นค่ะ เอาให้ร่องแก้มฟูกันเลย นะคะ คนดูแลตัวเองกับคนไม่ดูแลตัวเองต่างกันเนาะ อยากให้สาวๆดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่สาวๆนะคะ หนุ่มๆก็ได้ด้วยนะคะ เหนือปากขึ้นไปจอลายขึ้นไปขมับ ปึ๊บ มาที่ข้างจมูก เก็บปีกจมูกกันหน่อย จากข้างจมูกนะคะ ไถขึ้น หน้าผาก ขึ้นเบาลงหนัก ขึ้นเบาลงหนัก เอ้ย ขอโทษ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นเบาลงหนักนั่นตัวเขียนภาษาอังกฤษละ โอเค มาจมูกอีกข้างหนึ่งบ้าง ขึ้นไปค้างไว้ ฟึบ ปัญหาส่วนใหญ่เลยค่ะ ตีนกา หมดเวลาแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ สามารถที่จะทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องริ้วรอย อยากจะหน้าเรียว หรือแม้กระทั่งหน้าใสนะคะ เรื่องของรูขุมขนนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ นอกจากที่จะมีขั้นตอนการนวดหน้าด้วย2 ทรีทเมนต์ตัวนี้แล้วนะคะ แล้วยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือขั้นตอนการเติมเต็มร่องริ้วรอยนะคะ ตรงส่วน หางตาร่องแก้มนะคะสำคัญยังไงก็คือมันจะช่วยเติมเต็มให้ร่องริ้วรอยของเราเนี่ยที่มันเริ่มเห็นเป็นร่องแล้วฟูขึ้นมาได้ง่ายๆเดี๋ยวเทคนิคการสอนตรงนั้นนะคะออยจะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนหัวนี้ทิ้งแล้วก็เป็นหัวกลมๆเล็กๆอีกหัวหนึ่งนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะกับเครื่อง Galvanic Spa ตัวนี้นะคะสามารถไลน์มาสอบถามรายละเอียดออยได้เลยนะคะที่ ID Line OilKiss นะคะ OILKISS นะคะไลน์มาได้เลยนะคะยินดีตอบทุกคำถามนะคะรวมไปถึงค่ะใครที่เห็นจาก Facebook นี้นะคะออยลี่ณัฐนุชนะคะ Facebook ออยเองนะคะมีตัวตนจริงใช้จริงนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจสามารถ inbox มาได้นะคะ inbox มาหาออยได้โดยตรงเลยรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนะคะออยยินดีตอบทุกคำถามเนาะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะเพราะว่าขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราต้องไปล้างหน้านะคะก่อนที่จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย